เอ้า กุ้งขาวตวง อะไรอะ โอ้ย หมึก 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 โอ้ย หมึกดอง หมึกดองตวง มาบอกตวง กุ้งดำ กุ้งดำ โอ้ย อย่าหลุด อย่าหลุด อย่าหลุด
สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อเอ๊ะนะครับ ผมเกิด พ.ศ. 2525 บ้านผมอยู่ปากคลอง ตำบลเกาะเปิด อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี หน้าบ้านผมอยู่ติดกับคลองเลย ห่างจากบ้านประมาณ 100 เมตรก็จะเป็นทะเล ตัวผมเองมีอาชีพประมง วางลอบดักปูทะเล วางอวนกุ้ง อวนสามชั้นนะครับ อวนปลากระบอก แล้วก็ตกปลาบ้าง ตกปลาเก๋า ตกปลากด ปลาดุก หาอยู่หากินตามฤดูกาล ตามวิถีของชาวประมงครับ หากท่านใดชอบคลิปแนวประมงพื้นบ้าน ก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปให้กับช่องตาเอ๊ะปากคลองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้มากู้อวนปลาบอกกัน วันนี้ผมเห็นน้ำมันขุ่นดี ผมมีอวนปลาบอกเหลืออยู่สองหัว ผมเลยมาลองวางดู เดี๋ยวเพื่อจะได้กับข้าว เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันว่าอวนสองหัวจะได้อะไรมั่ง วางไว้ครึ่งชั่วโมงละ เดี๋ยวลองกู้ดูทิ้งก่อน ลองไล่ดูก่อน ผมถ่วงหินไว้สองด้านเลย อวนมันจะไม่ไปไหนอะ เดี๋ยวลองไล่อวนดูว่ามีอะไรมั่ง เห็นน้ำมันขุ่นดี น้ำน้อยด้วย เดี๋ยวเพื่อจะมีปลาบอกทำกับข้าวมั่ง เดี๋ยวผมจะปลดแต่ปลากับกุ้ง กุ้งมันก็ติดดีนะ อวนปลาบอกว่าถ้ามันมีกุ้งอะนะ เดี๋ยวเรามาลองดู มันจะมีเปล่า ไล่ดูสักสองรอบจะได้อะไรมั่ง นี่รอบแรก ยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย อ้อ ได้กุ้งคักตวง คัก เอ้า กุ้งขาวตวง โอ้ย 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 ดิ้น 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 ไม่ได้ปลาบอกได้กุ้งก็ยังดี ผมไม่มีอวนกุ้งไง มันก็เริ่มมีกุ้งนะเนี่ย เขาวางกุ้งกันทุกวันเนี่ย แต่ว่าอวนกุ้งผมไม่มี โจมีแต่ผมไม่มี แล้วปีนี้ไม่ได้ทำกับโจ โจทำเอง โจก็เลยวางอวนกุ้ง ผมก็เลยไม่มีอวน เลยเอาอวนปลาบอกมาวางแทน เพื่อได้กุ้งด้วย กุ้งมันก็ติด ปลาบอกก็ติด อวนอ่ะ นี่ ตัวสวยอยู่ อวนปลาบอกติดกับทุกอย่างเนี่ย ติดปลา ติดกุ้ง ปูอะไรติดหมด อันนี้ยังไม่ปลดอ่ะ เดี๋ยวปลดเอาแต่กุ้งกับปลาก่อน ปูใบก็เมื่อเช้ามีคนมาวางอีกแล้ว ผมไม่ได้วางก็มีคนมาวางตลอดเลย ไม่รู้เขาได้ไม่ได้ ไม่รู้เขาวางเขาทุกวันเนี่ย คนก็เปิด มีแต่ยังน้อยเนี่ย กุ้งก็ได้ตัวเดียว เดี๋ยวครั้งที่สองต้องวางไว้นานๆหน่อย อันนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย อันนี้ไม่ใช่กองหินหน้าบ้านแล้วนะ มาไกลอยู่นะ โอ้ มีแต่กั้ง อันนี้เรามาไกลอยู่ ไม่ใช่หน้าบ้านเราอะ แถวหน้าบ้านเราน้ำลึก อวนปลามันต้องวางน้ำตื้นๆ โอ้ มีแต่กั้ง เดี๋ยวกั้งไปปลดที่บ้านเลย วันนี้ปลดแค่กุ้งกับปลาพอ กั้งอีกแล้ว กั้งชุมไหม แต่ตัวเดียวหายเงียบเลย ตัวเดียวหายเงียบเลย ไม่มีปลาบอกเลย โอ้ ได้ตัวมาบอก นี่ พูดปุ๊บมาปั๊บ ตวงได้ตวง ถ้าเป็นปลาบอกในคลองอะมันจะส่วนใหญ่มันจะมีไข่ ถ้าเป็นปลาบอกนอกๆเนี่ยไม่ค่อยมีไข่อะจะเป็นตัวผู้ แต่ในคลองอะจะเป็นตัวเมียตัวใหญ่ๆ มีไข่กันแหละแต่ว่าตอนเย็นๆมีคนวางกันเต็มเลย หลังๆผมเลยไม่ค่อยได้วางละมีคนเขาวางกันละ ขี้เกียจไปนั่งแย่งเขา หลายเจ้าเกิน เราก็ไม่วางละ อวนที่เขาใช้วางปลาบอกหน้าศาลเจ้าหน้าบ้านเนี่ยก็อวนเนี่ยแหละอวนที่ผมใช้วางนี่แหละ ผมก็มีอยู่สองหัวเนี่ยวางได้แต่มันมีหลายเจ้าเขาวางกันนะเลยขี้เกียจไปแย่งเขา ปล่อยเขาวางไป เราก็มานี่ดีกว่า แต่มันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเลยน้ำขุ่นแต่ปลาบอกเป็นไหนหมดวะเนี่ย เห็นปลาบอกว่ายดีด้วยนะเนี่ยวันเนี้ยไม่ติดอวนแฮะ กุ้งขาว มาอีกตัวแต่ตัวนี้ไม่ใหญ่ตัวแรกก็ใหญ่นี่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ หัวแรกหมดไปแล้ว นี่หัวที่สอง แต่อวนสามชั้นดีกว่า หนานี่ต้องอวนสามชั้นแต่ว่าผมไม่มี เลยเอาอวนปลามาวางนี่ปลากระติดเดี๋ยวปลดทีหลัง ปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวเพื่อปูเลเข้ามากินแล้วติดอวน บ่มีเลยจ้า ไปไหนหมดจ้า บ่มีเลยจ้า ได้ตัวกุ้ง นี่ก็ตัวใหญ่อยู่ แต่ห่างเกินนี่ดิ้นตับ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 เลย เดี๋ยวลองแช่ให้นานกว่านี้หน่อยอันนี้เราแช่ครึ่งชั่วโมงเอง กุ้งสงสัยมันยังไม่เข้า น้ำกำลังขึ้นเนี่ยวันเนี้ยแต่น้ำก็ น้ำขึ้นน้อยวันนี้ก็น้ำเพิ่งจะเริ่มเองเริ่มหัวน้ำแต่น้ำกำลังขึ้น เดี๋ยวรอบนี้แช่ไว้สักชั่วโมงเนี่ยแล้วค่อยกู้ นี่ ตัวสวยอยู่นะ ไซส์นี่ติดอวนสามชั้นนะ 100% หมดละ เดี๋ยวทิ้งไว้สักชั่วโมงแล้วเก็บกลับบ้านเลย อะไรอ่ะโอ้ยหมึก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 โอ้ยหมึกดอง หมึกดองตวงมาบอกตวง นี่มันไม่ได้ติดอวนนะหมึกดองอะแต่อวนมันห่อไว้ไง ต้องระวังขี้มัน นี่ ไม่ติดอวนนะ แต่อวนมันห่อตัวไว้ระวังขี้มันด้วยนี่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  ตัวสวยอยู่เอาไปพ่นใส่เรือนู่นเนี่ย บอกตวงไม่โตอ่ะ แต่ตัวนี้มีไข่มาบอกอ่ะไม่โตแต่มีไข่ FC บอกว่าอยากดูตาเอตกปลา จริงๆแล้วว่าผมเป็นคนที่ตกปลาไม่เก่งเลยไม่เก่งเลยตกปลาไม่ค่อยได้ด้วย แต่เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะจัดให้ ต้องบอกก่อนนะว่าผมตกปลาไม่เก่งนะ ตัวนี้มีไข่เนี่ย ไข่ปิ้นออกมาเลยนะ ปิ้นเลย ไป หมดอวนพอดี เนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้ชั่วโมงเลยทีนี้ แล้วเก็บกลับบ้านเลย น้ำกำลังขึ้น ทิ้งไว้ชั่วโมงรอน้ำขึ้นด้วยแล้วเดี๋ยวเราเก็บกลับบ้านเลย ไม่ได้แล้วมั้งหมดละหมดอวนละ ไม่มีละ โอเค ไม่มีละ ปล่อยไว้งี้แหละ เราถ่วงหินไว้ไงถ่วงไว้สองด้านเลยมันไม่ลอยไปไหนอะอวนก็อยู่ที่เดิม ผมวางขนานฝั่งนะ แล้วก็ถ่วงหินไว้สองด้าน อวนไม่ไปไหนมันหนัก อ้าวได้เวลาแล้ว1 ชั่วโมง ได้เวลาเก็บกลับบ้านแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ารอบสองจะได้อะไรกันมั่ง เก็บเลยกลับบ้านเรา กลับบ้านเรา เดี๋ยวปลดแต่กุ้ง แล้วเดี๋ยวปลาไปปลดที่บ้านเรา เก็บละ ลมก็เริ่มแรงแล้วด้วย เมื่อเช้ายังไม่ค่อยมีลมเลย ตอนนี้ลมแรงแล้วเนี่ย ลมฟิวเลยดู ฟิวเลย โอ้ มาอย่างจัด มาอย่างเฟี้ยว จะไปสาวข้างนู้น พี่น้องทางใต้ระวังกันด้วยเด้อ ลมแรงแล้วเด้อ บ้านผมแรงขนาดนี้ทางใต้ก็ไม่ต่ำกว่า 3 เมตรอะลมขนาดเนี้ย ระวังกันด้วยนะครับ เก็บ คนที่บ้านเรา เอาเวลามาด้านนี้ก็จะไปด้านนี้อีกเนาะ โอ้ ลมแรงมากๆ น้ำก็ขุ่นดียังไงน้ำขุ่นแล้วก็น้ำตื้นด้วยน้ามีแต่ไม่ค่อยมีอะไรกุ้งตวง หน้ามีกุ้งเนี่ยไม่มีฮะ ตวง ตัวไม่โตเท่าไหร่ เดี๋ยวกั้ง พวกกั้งพวกอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปปลดที่บ้านนี่ปะทะ ไปหมดเนี่ยปลดที่บ้านหมดเลย รวบไปก่อน อ่ะกุ้งไม้ตวงอ่ะ กุ้งไม้ตวงอ่ะ นี่ สงสัยต้องปล่อยไว้นานๆนี่ปล่อยไว้ชั่วโมงนึงเนี่ยที่ผมเก็บเนี่ย ครั้งแรกปล่อยครึ่งชั่วโมงกู้ได้ไม่กี่ตัว อันนี้ชั่วโมงนึงดีหน่อยได้มากหน่อย อันนี้ปลากดเอาไป รวบรวมกันไปเดี๋ยวไปปลดที่บ้านเอา หมกไปก่อนกั้ง อวนแค่สองหัวงั้นปลดไม่นานหรอกหมกไปก่อน ปลดต้องเลปลดยากลมแรง ปลดที่บ้านง่ายกว่า น้ำก็ขุ่นแต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย จริงๆกุ้งน่าจะดีนะน้ำขุ่นและน้ำตื้นดีด้วย หน้ากุ้งจะดีฮะ เขาก็ได้กุ้งกันอยู่ด้วยเนี่ยแต่เขาใช้อวนสามชั้นไงผมไม่มีอวนสามชั้น อวนปลาบอกวางไปก่อน อุ้ย โอ้ย ปลาบอก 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 บอก ไอ้แหวายนะดู ปลดปลาบอกไปก่อน ปลดง่ายตัวนี้ ตัวนี้ปลดง่าย ติดหน่อยเดียว ไปเลย ลมจับดีกัน โอ้ย ไม่โยนไม่เข้ากระป๋องนี้ อุ้ย กุ้งดำ กุ้งดำ โอ้ย อย่าหลุด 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 โอ้ย เกือบอด ห่อไว้ ห่อไว้ นี่ เดี๋ยวห่อไว้ในอวนเลย ใส่ถังไม่ได้ มันโดดสูง เดี๋ยวถังไม่ได้มีเชือกปิดด้วย เดี๋ยวมันโดดออกเรือหาย ห่อไว้ก่อน ปลดที่บ้านกุ้งดำ ว่ากุ้งดำมาอีกตัว แต่ตัวไม่โต อันนี้ปลดได้ ไอ้ตัวนี้ไม่ใหญ่ นี่ กุ้งดำ ตัวนี้ใส่ถังได้ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ มันโดดไม่สูงเท่าไหร่ตัวนี้ แต่ตัวที่ได้เมื่อกี้ตัวใหญ่ กุ้งมาอีกตัวแล้ว โอ้ สองตัวเลยเว้ย ได้อีกตัวละ นี่ มาอีกตัว อีกตัว โอ้ ตัวนี้ตัวสวยอยู่ ปลาบอกตวง แต่ปลาบอกริมที่เลนี่ไม่ใหญ่เหมือนในคลอง ในคลองตัวใหญ่ มีไข่ด้วย แต่นอกเลนี่มันมีไข่ก็จริง แต่ตัวมันไม่ใหญ่เหมือนในคลองเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่ใหญ่มาก ในคลอง 4-5 ตัวโลปลาบอก นี่ปลาบอกตวง พอได้กับข้าวได้ เดี๋ยวอีก 2-3 วันจะหัวน้ำแล้ว เดี๋ยวจะลองวางปูเลดู ไม่รู้ว่าปูเลจะมียังไม่รู้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเลยปูเล ไม่มีใครได้เลย เดี๋ยวรอหัวน้ำสัก 2-3 วันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวาง น้ำขุ่นๆอย่างนี้ประจวดยังไม่ค่อยจะมีเลย ปกติประจวดชุมไม่น้ำขุ่นเงี้ย จวดหายไปไหนหมดไม่รู้ มีปูเป้ต่างหาก โอ้ยปูเป้ ปูเป้เริ่มจะมาแล้วปูเป้ มาตั้งไกลโอ้ยเดี๋ยวหน่อยเดียว เกือบไม่พอทำกับข้าว ไปกลับ เห็นเขาวางกุ้งกันได้ไงผมเลยลองเอาอวนมาวางดูผมไม่มีอวนกุ้ง เดี๋ยวทำงานเก็บตังค์ซื้อก่อน ไม่รู้มันอะไรจะได้ ซื้อนะอวนกุ้งก็แพงด้วย หัวหนึ่ง800 กว่าบาทมั้งกองหนึ่งใช้10 หัวก็กองละ 8,000 อ่ะ คนอื่นเขาก็มีกัน2 กอง3 กองเนี่ย ถ้าเราซื้อเราก็ต้องซื้อ2 กองก็10,000 กว่าบาทซื้อใหม่ๆอะนะ เตี๋ยวสำเร็จอะ ตกก็ประมาณ กองละ 8,000 2 กองก็ 16,000โอ้ยไม่รู้เมื่อไหร่จะมีตังค์ซื้อเนี่ย ไม่ค่อยมีตังค์แล้วแต่เอ๊ะตอนนี้หาอะไรไม่ได้เลย ใช้ตังค์อย่างเดียวเลยแต่หาตังค์ไม่ได้เลย ยังไม่ค่อยมีอะไรเลย ไปเดี๋ยวเรา ไปดูผลงานกันที่บ้านอีกทีนึงว่าได้อะไรกันบ้าง ไปกลับบ้านเรา ขวัญเบา ได้เอา
กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคนผลงานของเราเช้านี้ กูอวนปลาบอก สองหน เนี่ยเราได้ปลาบอก4ตัวหมึกตวงแล้วก็กุ้งได้ประมาณ10ตัวได้กุ้งดำตัวใหญ่ตวง เดี๋ยวผมว่าจะต้มส้มกินรวมมิตรเลย ปลาบอกหมึกกุ้งต้มส้มรวมกันหมดเลยแต่กุ้งดำตัวใหญ่อะเก็บไว้ ตัวเดียวเอาไว้กิน ปีใหม่ เก็บไว้ตอนตั้งแต่ตอนนี้เลยปีใหม่จะได้มี กุ้งมีหมึกอะไรไว้สังสรรค์กัน โอเคเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินดีกว่าหิวละ
น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่ ปลากับกุ้งเราเลย นี่ปลาสดๆเลยปลาบอก4ตัวแล้วก็กุ้งไม่ได้ผมไม่ได้แกะอะไรเลยมันแกะไม่ออก มันสดไงแกะเปลือกไม่ออกเลย ก็ใส่ไปทั้งตัวนี่แหละ
คนอื่นอาจจะกินไม่ได้นะทั้งเปลือกอะแต่ผมกินได้ ผมกินได้ทั้งเปลือกเลย กุ้งอะไม่ต้องแกะเปลือกผมก็กินได้ แล้วมันแกะไม่ออกด้วยมันสดใส่ไปทั้งเปลือกเลย นี่หมึกใส่ไปทั้งตัวเลย รวมมิตรวันนี้รวมมิตร กุ้ง ใส่ลงไป ผมใส่น้ำปลาใส่กะปิไปแล้ว นี่ เดี๋ยวรอใกล้จะสุกก็ใส่ใบโหระพาแค่นี้แหละพริกป่นผมก็พริกป่นไม่มีไม่ใช่พริกขี้หนูสดไม่มีใส่พริกป่นไอเนี่ยพริกที่เขาแถมมาเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวอะใส่ลงไปหน่อยเดียวเองเดือดได้ที่แล้วทุกคนปรุงรสชาติเรียบร้อย เปรี้ยวเค็มกำลังดี สุกละใส่โหระพา ปิดแก๊สกินข้าวได้ ไปกินข้าวกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่หน้าตาของต้มส้มเราเข้มข้นเลยอะฟองฟอดเลยอะฟองมันเกิดจากกะปินั่นแหละผมไม่ตักออกอะเดี๋ยวผมกินเลยไม่ต้องไปตักตึกมันนะหิวแล้ว เดี๋ยวจะได้ทำงานต่อ เช้านี้ต้มส้มอย่างเดียวพอละรวมมิตรเลย กุ้งหมึกปลามากินข้าวกันทุกคน จะได้รีบทำงานต่อมากินข้าวกันทุกคนนี่จัดกุ้งก่อนเลยร้อน
ยอด